วิดีโอนี้นะครับผมจะมาทดสอบความสามารถของไฟล์ 2 แบบครับ นั่นก็คือ prores raw กับ prores ธรรมดาครับ prores 422 ธรรมดา ซึ่งไฟล์ที่นำมาทดสอบนี้นะครับก็เป็นไฟล์แบบ 10 บิต กับไฟล์แบบ 12 บิต ไฟล์แบบ 12 บิต ก็คือไฟล์แบบ prores raw นั่นเองครับ ที่บันทึกผ่าน Atomos Ninja V นะครับ ส่วน prores raw 422 ธรรมดาที่เป็น 10 บิตเนี่ยก็บันทึกผ่าน Atomos Ninja V เหมือนกัน ส่วนกล้องที่ใช้นะครับก็ใช้กล้อง Sony A1 ครับบันทึกผ่าน Atomos Ninja V นะครับเพื่อที่จะให้ได้ความสามารถของ prores raw แบบเต็มความสามารถที่สามารถทั้งปรับ White Balance ได้ แล้วก็ปรับ ISO ได้นะครับ ส่วน A7S3 นั้นบันทึกผ่าน Ninja V เหมือนกันครับ แต่ว่าบันทึกเพียงแค่ prores 422 ธรรมดา ซึ่งก็เป็นไฟล์แบบ 10 บิตนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็นำเอาความสามารถของไฟล์มาแสดงความสามารถให้กับเพื่อนๆได้ชมกันว่าไฟล์แบบ prores raw เนี่ยมันมีความสามารถในการแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหน ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ colorist แล้วก็ไม่ใช่มืออาชีพทางด้านการงานแก้ไขสีต่างๆในวิดีโอขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนตรงนี้เลย คือใน footage เนี่ยอาจจะเห็นบางส่วนที่ผมอาจจะ correct ได้ไม่ดีที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็น colorist แบบ pro เนี่ยอาจจะแก้ไขสีได้ดีมากกว่าผม แต่ว่าผมก็ไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นนะครับในการที่จะแก้ไขไฟล์ แก้ไขสีให้ได้ดีที่สุด แต่ว่าหวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นประโยชน์ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นตัวอย่างของไฟล์แบบ prores ทั้ง 2 แบบนะครับว่า prores แบบธรรมดากับ prores raw เนี่ยมันมีความสามารถในการแก้ไขได้แตกต่างกันขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับว่าไฟล์แบบ prores raw ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือกล้อง Sony A1 นะครับที่บันทึกผ่าน Atomos Ninja V นะครับผมบันทึกเป็น prores raw แบบ HQ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นSony A7S3 นะครับบันทึกผ่าน Atomos เหมือนกันแต่ว่าบันทึกแค่ prores แบบธรรมดานะครับ prores 422 ธรรมดาเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ สภาพแสงตอนนี้นะครับ Speed Shutter ที่ผมใช้ในการบันทึกภาพนะครับ ผมใช้ Speed Shutter ที่ 100 นะครับ แล้วก็ใช้เลนส์ 24 มิลลิเมตร f 2.8 ทั้งคู่นะครับ ซึ่งตัวหนึ่งนะครับตัวของ A7S3 เนี่ยผมใช้ Sigma 24-70 นะครับ ซึ่งเปิดที่ f 2.8 ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย Sony A1 เนี่ยผมใช้ 24-70 GM นะครับ ซึ่งก็เปิดที่ f 2.8 เหมือนกันนะครับ ส่วนค่า ISO นะครับ ทั้ง 2 ตัวเพื่อไม่ให้เป็นการเหลื่อมล้ำกันนะครับ ผมตั้ง ISO ที่ 800 เราลองมาดูภาพกันครับว่ามันสามารถแก้ไขได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใช้ค่าการบันทึกแสงคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมเปลี่ยน ISO เพิ่มขึ้นไปเป็น 3,200 นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง มีความแตกต่างไหม สุดท้ายนะครับเป็นการตั้งค่าแบบเดิมทุกอย่างครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนไฟที่ผมใช้เนี่ยเป็นอุณหภูมิสีแบบทังสเตนนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับ setting นี้นะครับผมใช้ค่า ISO ที่ 800 base ของทั้ง 2 ตัวเท่าเดิม ตอนนี้ผมยังคงใช้แสงแบบทังสเตนอยู่นะครับ แล้วก็ผมเพิ่ม f-stop ไปเป็น f8 เพื่อให้การบันทึกภาพเนี่ยมันเป็นการบันทึกภาพแบบ under exposure นะครับ ภาพที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ วิดีโอที่ทดสอบเมื่อกี้นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับใช้โปรไฟล์แกมมานะครับแบบ S-Log 3 ทั้งคู่นะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ S-Log 3 ก็เพราะว่ากล้องทั้ง 2 ตัวนะครับเวลาที่เราเนี่ยปล่อยสัญญาณ raw output ออกไปนะครับผ่านช่อง HDMI เนี่ยมันจะบังคับนะครับให้ตัวกล้องเนี่ยไปใช้ Picture Profile แบบ S-Log 3 โดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เลยทำการเปรียบเทียบโดยการใช้โปรไฟล์สีนะครับโปรไฟล์แกมมานะครับทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นแบบ S-Log 3 ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มาทำการแก้ไขมาทำการ grading สีให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนที่มันแตกต่างกันนิดนึงนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมากนั่นก็คือเรื่องของ Base ISO นั่นเอง ซึ่ง Base ISO ของกล้อง Sony A1 น่ะมันอยู่ที่ 800 ครับ แต่ว่า Base ISO ของกล้อง Sony A7 S3 นะครับ มันอยู่ที่ 640 ซึ่งจริงๆ มันต่างกันเพียงแค่ 0.3 stop เท่านั้นเอง มันต่างกันน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นส่วนที่เป็นสาระสำคัญอะไรกับเรื่องของคุณภาพไฟล์ เพื่อนๆ คงได้เห็นคุณภาพไฟล์ไปแล้ว ผมก็หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะเลือกใช้รูปแบบของไฟล์ prores ทั้ง 2 แบบได้อย่างถูกต้องแล้วก็ได้อย่างมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราควรที่จะเลือกใช้ codec แบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น prores หรือว่าเป็น prores raw นะครับจากเท่าที่ผมเห็นผมสังเกตได้เลยครับว่าไฟล์แบบ prores raw เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นในการแก้ไขสีและแสงเนี่ยได้มากกว่าไฟล์แบบ prores ธรรมดามากเลยทีเดียว มากในชนิดที่เรียกว่ามากกว่าการแบบ มากๆ แต่ว่าจากการทดสอบนะครับ คือก่อนที่ผมจะทำวิดีโอเนี้ยผมได้ทำการทดสอบไปแล้วในหลาย ๆ ขั้นตอนในหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้นำมาเสนอกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะบอกเล่าตรงนี้ได้ก็คือ เรื่องของการถ่ายไฟล์แบบ prores raw เนี่ย ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าไฟล์แบบ prores raw เนี่ยมันอาจจะมีความยืดหยุ่นมาก แต่ความยืดหยุ่นของมันเนี่ยมันก็มีขีดจำกัด ซึ่งขีดจำกัดของ prores raw นะครับผมอาจจะไม่สามารถที่จะไปนิยามหรือว่าให้ตัวเลขที่มันเป๊ะๆแม่นยำได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถที่จะบอกได้เลยคือ เราไม่สามารถที่แก้ไข ไฟล์แบบ prores raw ที่เราถ่ายมาผิดมากๆคำว่าผิดมากๆหมายความว่าเราอาจจะ under ไปมากเลย อาจจะ under ไปถึง 5 stop 4 5 stop อะไรอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยครับว่าเราไม่สามารถที่จะกู้ไฟล์กลับมาได้ หรือว่าถ้าเกิดเราถ่าย over ไปมากๆนะครับ อย่างเช่น 3 stop ขึ้นไป 5 stop 3 4 stop ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีความสามารถในการแก้ไขไฟล์นะไม่ได้ดีขนาดนั้น ดังนั้นเวลาที่เราถ่ายมาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรที่จะถ่ายมาให้มันอยู่ในช่วงของ exposure ที่มันถูกต้องที่สุด ไม่ว่าเราจะใช้รูปแบบไฟล์แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ raw หรือเป็นไฟล์แบบธรรมดาเนี่ย ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งที่เราจะถ่ายให้มันมีความผิดเพี้ยนไปสูงขนาดนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นความเข้าใจของหลายๆคนว่าถ่ายมาแล้วอาจจะมาขุดได้ หรือว่าถ่ายมาแล้วอาจจะมากลบได้เหมือนอย่างในภาพนิ่ง ก็ต้องบอกเลยครับว่าไฟล์แบบวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้ยืดหยุ่นมากขนาดถึงกับภาพนิ่งขนาดนั้นนะครับ ไฟล์ raw ของภาพนิ่งเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่า แต่ว่าไฟล์ raw ของวิดีโอเนี่ยมันก็ยังมีความยืดหยุ่นมากพอที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนช่วยกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ